กะกราบสบายดีสุผู้สุคน มื้อนี้ช่อง Champee อีกแล้ว มื้อนี้สิพามาเฮ็ดยำมาม่าเนาะ กะใส่ค็อกเทลชีสลงไป เราใส่สี่ก้อน อือ เอิ้น เอิ้นเป็นก้อนแล้วกัน เรามีเท่านี้บ่มีอิหยังเลย บ่มีหมูยอบ่มีหยังก็ใส่เท่านี้แหละ แล้วก็เปิดฝาใส่มาม่าลงไป ต้มพร้อมกันเลยเนาะ ถ้ามาม่าสุกเราก็มาหั่นผัก ตัดผักหั้นนะ เราก็หั่น หั่นหอมแดงท่าแล้วเนาะ แล้วก็หั่นผักหอมกับผักบัวลงไป อือ ตอนนี้ก็สุกแล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็เทลชีสที่เราต้มลงไปเราก็เอาขึ้นมาแยกแล้วเราก็มาหั่นเนาะ ซึ่งเรามีเท่านี้แหละ อือ บอกสองรอบแล้วเนี่ย ขั้นตอนยำก็ใส่พริกลงไป อันนี้คือน้ำตาลเคี่ยวเนาะ ก็ใส่ลงไป อยากใส่ส่ำใดก็ใส่ไปเลย ใส่ไปโลดหั้นนะ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกหรือปลาร้านั่นแหละ อือ เสียงอาจสิเป็นหวัดหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เอ้า ตอนนี้ยังจำได้ว่าแล่นไปเอาบักนาวเพราะว่าลืม ลืมเอามา นี่ บีบบักนาวลงไป อืม บีบแล้วเราก็หั่นลงไปอีกเนาะ ใส่หอม ผักบัว ใส่หยังที่เราหั่นไปเมื่อกี้แหละ ใส่ลงไปให้เบิดเลย แล้วก็คนคนคน นี่ แล้วก็ปรุงอีกเนาะ ปรุง ใส่น้ำปลาใส่หยัง ปรุงตามที่เรามักเลยหั้นนะ เนี่ยแล้วก็คน มันบ่พอเราก็มาเปลี่ยนเป็นกะละมังเนาะ แม่นบ่กะละมัง เอิ้นกะชามบ่หรือแนวใด เออ นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็คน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  โอ้ เสียงหมาเห่าดังแท้เนาะ แล้วก็คนคนคน แล้วก็ชิมชิมชิมคนคนนี่หลายเทื่อเติบ ชิมแล้วก็ปรุงแล้วก็ปรุงแล้วก็คน หลายเทื่อเติบเนาะ ก็ กว่าสิได้กินก็โดนพอสมควร ยืนจนเมื่อย เพราะว่าปรุงอันนี้แหละ ปรุงยำบ่แล้วจักเทื่อหั้นนะ แล้วก็คนคนคน คนไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าสิปรุงถูกใจหั้นนะ ปรุงแล้วก็คนต่อ ปรุงแล้วก็คนต่ออยู่จั่งซี้นะ ปรุงแล้วก็มาจัดใส่จาน บ่แม่นจัดใส่จานดอก ตักใส่จาน เออ จานเรามีเท่านี้ จานน้อยน้อยเนาะ ก็มีเท่านี้ ก็ตักใส่เท่านี้ ก็บ่ได้ชิมให้เบิ่งเนาะ ก็รสชาติก็พอใช้ได้เนาะ บ่ได้แซ่บบ่ได้อิหยัง ส้มส้มเค็มเค็ม ประมาณนั้น คลิปนี้ก็จบแล้วเด้อ